สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 กลับมาอีกแล้วหลังจากหายไปนานมาก และน้อง TREASURE ก็หายไปหนึ่งปีเต็มๆ และกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กับ comeback ครั้งนี้กับเพลง JIKJIN งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย เตรียมไว้ด้วย หนึ่ง สอง สาม ไป น้อง โอ้ บั้มนี้พี่เดวิดได้กลับมาแล้ว ทุกคน น้องซาฮีขับรถเหรอ โอ้ โอ้ยเจาะปากด้วย เนี่ยท่อนเนี้ย โอ้ พี่เดวิดหล่อมาก อ้าย center น่ารักจังเลยลูก น้องซาฮีได้เป็น center แล้ว โอ้โห พี่โยชิ ลูโตหล่อมาก โอ้ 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 โอ้โห โอ้ โอ้โหใจยก โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้จองอูหล่อมาก โห แก เอ็ม วี คือแบบไม่มีช็อตให้แบบหายใจหายคอเลย ช็อตต่อช็อตเลยแบบ ต้องหวีดช็อตต่อช็อตเลยอะ เจ๊เจ๊ ท่อนนี้ติดหูมาก เอา โอ้ มาชิโฮ โอ้ จอง โอ้โหน้องไป เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊อ้าว ช็อตเมื่อกี้แจยอกอะ ไม่พูดดีกว่า เจ๊เจ๊ โอ้ยโอ้ย center ปิดเพลงเหรอ แจยอกเป็น center ปิดเพลง แก ท่อนเนี้ย เจ๊เจ๊ เนี่ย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  center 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 จริงๆ center จริงๆด้วย จบไปแล้วทุกคนกับเพลง JIKJIN เพลงติดหูมาก โดยเฉพาะท่อนฮุก และท่อนก่อนฮุก ท่อนแบบเปิดก่อนเข้าฮุกก็คือแบบ ตั้งแต่ตรงนั้นแหละที่แบบ ติดหูมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อนเนี้ย จิกจี นี่ แล้วก็คือ มันมากเพลงนี้ มันเหมาะกับ การไปร้อง ในคอนเสิร์ต ซึ่งน้องจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ ก็คือแบบ เพลงนี้คือเหมาะมาก ในคอนต้องมันมากแน่ๆ ซึ่งเรา อยากไปมาก แต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้ไป ต้องดูออนไลน์แทน ก็คือแบบเฮ้ย เมื่อไหร่จะหมดโควิด อยากไปคอน TREASURE มาก หล่อมาก อ่ะ พูดถึงเพลง เพลงดีมาก เพลงติดหูมาก ภาพรวม เอ็ม วี ก็คือ ดีทุกอย่าง แบบคุ้มแล้วแหละ วาย จี ที่แบบทุ่มงบไปขนาดนั้น ทุ่มงบกับทุกอย่าง เขาจริงจังมากจริงๆ รถสปอร์ต สถานที่ต่างๆ อะไรก็คือแบบ ทุ่มทุนมาก แล้วมันออกมาดีออกมาสวย เพลงดี เอ็ม วี ดี Mood and Tone ดี น้องดี เสื้อผ้าหน้าผมดี ก็คือไม่ได้อวย ทุกคนต้องไปฟังกันจริงๆ แล้วน้องซาฮิได้เป็น center ท่อนฮุกสักทีแบบโอ้ยน้องภูมิใจ แล้วแจยอกก็ได้เป็น center ปิดเพลง มันดีมากกับการทำผมเปิดหน้าผากแล้วก็คิ้วบาก แต่ทุกคนทุกคนดีหมด แบบภาพใน เอ็ม วี เนี่ย แคปได้ทุกช็อต ช็อตเดี่ยว ช็อตรวม แคปได้หมดเลย มันสวยมากจริงๆ ทุกคนต้องไปลองฟัง ลองดูด้วยตาของตัวเอง แล้วเพลงในบั้มของน้องก็ดีมาก ดีมากทุกเพลงเลย น้องยู ดา ดาราลิ แล้วก็ It's Okay เนี่ยไปตามฟังได้เลย ลงแล้วที่ช่อง Official ของน้อง งั้นวันนี้ก็ฝากน้อง TREASURE ไว้ด้วยนะคะทุกคน ไปติดตามน้องได้ที่ช่อง Official ของน้องเลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย